เหตุผลง่ายๆที่ผู้ชายไม่ตอบแชทคุณ ข้อหนึ่ง ผู้ชายไม่ตอบแชทเพราะทำงานอยู่ ผู้ชายหลายๆคนนะคะ เวลาที่เขาทำงานเนี่ย เขาจะโฟกัสกับงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาจะใส่ใจกับงานที่อยู่ตรงหน้าเขา แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเนี่ยส่งข้อความหาแฟนคุณใช่ไหมคะ อาจจะเมสเสจหรือว่าโทร แต่เขาไม่รับสายเนี่ย คุณอย่าเพิ่งไปง้องแง้งหรือว่าทำตัวดราม่านะคะ ว่าเฮ้ยเธอไปกับใครหรือเปล่า ทำไมเธอไม่รับสายฉัน ซึ่งการที่ผู้ชายทำงานเนี่ย คุณก็ต้องให้เกียรติแฟนด้วยนะคะ ว่าเขาอยู่ในเวลางานควรที่จะเคารพจุดจุดนี้ของเขาด้วย ซึ่งถ้าคุณเข้าใจจุดนี้จะทำให้ความสัมพันธ์ราบรื่นได้นะคะ ข้อสอง ผู้ชายไม่ตอบแชทเพราะอยู่กับเพื่อน สาวๆหลายๆคนนะคะ ง้องแง้งแบบว่าเอาแต่ใจตัวเองเวลาที่ผู้ชายเนี่ยอยู่ในกลุ่มเพื่อนเขาติดเพื่อนเขาแล้วก็ ไม่ได้อยู่กับคุณใช่ไหมคะ คุณก็แง้งแง้งว่าเอ้ยทำไมเธออยู่กับเพื่อนแล้วเธอไม่ตอบข้อความฉันเลย ซึ่งการที่ผู้ชายเขาอยู่กับเพื่อนนะคะ เขาเนี่ยติดเพื่อนมากๆ ซึ่งก่อนที่เขาเนี่ยจะมาเจอคุณ เขาก็ติดหนึบอยู่ในกลุ่มแก๊งเพื่อนซีของเขา ดังนั้นคุณจงให้พื้นที่ส่วนตัวของเขาด้วย ซึ่งการที่เขาอยู่กับเพื่อนเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ารีแลกซ์มากๆ ซึ่งอาจจะคุยในสิ่งที่แบบว่าตลกโปกฮาใน ในแง่มุมของผู้ชายนั่นเอง ดังนั้นถ้าสาวๆเข้าใจในจุดนี้นะคะ จะทำให้ความรักของคุณกับแฟนเนี่ยรักแล้วก็เข้าใจกันมากยิ่งขึ้น ข้อสาม ผู้ชายไม่ตอบแชทเพราะ ขับรถนะคะ ผู้ชายหลายๆคนนะคะ เวลาที่เขาขับรถเนี่ย เขาจะไม่หยิบโทรศัพท์ มาดูโดยเด็ดขาด ถึงแม้จะรู้แหละว่ามีคนโทรมาหรือว่าส่งข้อความมา ซึ่งการที่ผู้ชายนะคะ เขาทำแบบนี้มันเป็นการรักษาความปลอดภัยของเขาด้วย แต่สาวๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่า เอ้ย ตอนติดไฟแดงเธอก็หยิบโทรศัพท์โทรกลับหาฉันสิ หรือว่าส่งข้อความหาฉันสิ ซึ่งการที่คุณคิดแบบนี้นะคะ หมายความว่าคุณเนี่ยไม่ได้ต้องการให้แฟนคุณเนี่ยเขา ได้รับความปลอดภัยเลย ซึ่งการขับรถนะคะ ซึ่งวินาทีเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะพลาดได้ถ้าเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหรือว่าส่งข้อความกลับหาคุณ ดังนั้น ผู้ชายไม่ตอบแชทเวลาขับรถเนี่ยสาวๆก็อย่าได้น้อยใจนะคะ ข้อสี่นะคะ ผู้ชายไม่ตอบแชท เพราะนอนหลับ ผู้ชายหลายๆคนนะคะ เวลาที่เขาเนี่ยกลับมาจากที่ทำงานเขาเหนื่อยมากๆเลย บางคนเนี่ยไม่ทันได้อาบน้ำเอนตัวลงโซฟาก็แบบว่าหลับไปแล้วนะคะ ซึ่งเขาไม่ทันได้แบบว่าจะมาคอย รอโทรศัพท์จากคุณหรือว่าเมสเสจจากคุณหรอกเพราะเขาหลับไปด้วยความอ่อนเพลียสาวๆหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำอะไรอยู่นะหลายชั่วโมงทำไมไม่รับโทรศัพท์ซึ่งคุณอาจจะคิดน้อยใจหรือว่าจินตนาการไปว่าเขาอยู่กับใครซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้ทำอะไรหรอกเขาหลับเพราะความอ่อนเพลียจากการที่เขาเนี่ยทำงานหรือว่าเล่นกีฬามา ซึ่งสาวๆถ้าเข้าใจจุดนี้นะคะคุณเนี่ยจะกลายเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากๆเลยในสายตาแฟน ข้อห้านะคะผู้ชายไม่ตอบแชทเพราะเล่นเกมข้อนี้หลายๆคนอาจจะแบบว่า เหวี่ยงวีนกับแฟนเหมือนกันเพราะว่าผู้ชายบางคนเนี่ยเล่นเกมเนี่ยไม่ได้สนใจนะคะว่าแฟนเนี่ยจะโทรมาหรือส่งข้อความมาต่อให้คุณโทรโทรโทรหรือว่าส่งข้อความมาไม่รู้เท่าไหร่ก็ตามเขาก็ไม่เปิดอ่านหรือว่าไม่รับสายคุณหรอกเพราะว่าผู้ชายหลายๆคนเนี่ยติดเกมมากๆเลยนะคะบางคนติดเกมจนแบบว่า ไม่ได้สนใจว่าแฟนเนี่ยอาจจะอยู่ข้างๆหรือว่าแฟนเนี่ยจะส่งข้อความสำคัญมานะคะซึ่งข้อนี้หนุ่มๆก็ต้องปรับเปลี่ยนด้วยนะคะเพราะว่าการเล่นเกมมากเกินไปแฟนคุณอาจจะ ไม่เข้าใจคุณและทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยแตกร้าวดังนั้นต้องพอดีแบ่งเวลาให้แฟนด้วยแบ่งเวลาเล่นเกมด้วยนะคะซึ่งจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยสามารถที่จะไปรอดแล้วก็อยู่ราบรื่นได้และนี่ก็คือเหตุผลง่ายๆเหตุผลน่ารักเลยนะคะว่าทำไมผู้ชายเนี่ยถึงไม่ตอบแชทคุณเมื่อสาวๆเข้าใจจุดนี้แล้วคุณจะได้ไม่เป็นคนที่ง้องแง้งหรือว่าเอาใจใจแล้วคุณจะได้เข้าใจผู้ชายนะคะเพราะว่าผู้ชายหลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยจับโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คนะคะเขาจะวางไว้แล้วก็ไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะคะและนี่นะคะถ้าใครเนี่ยเป็นแบบนี้อยู่คุณต้องปรับเปลี่ยนนะคะก่อนที่ความสัมพันธ์เนี่ยจะบาดหมางแล้วก็ร้าวฉานนะคะด้วยรักจากคุณนุชค่ะ